สวัสดีครับผม ผมแอดมินเอนะครับ ก็เป็นแอดมินกลุ่มใหญ่ๆอยู่ ห้า กลุ่มนะครับ มีสมาชิกกว่า สามแสน คนนะครับในกลุ่ม กลุ่มหลักๆกลุ่มแรกนะครับ ชื่อกลุ่มซื้อขาย iPhone iPad มือสอง Thailand นะครับ กลุ่มที่สองนะครับ ชื่อกลุ่มว่าซื้อขาย Mac iPad iPhone มือสอง Thailand นะครับ แล้วก็กลุ่มที่สามนะครับ iPhone iPad มือสอง Thailand นะครับ และกลุ่มที่สี่ซื้อขาย Apple Watch มือสองนะครับ ก็สมาชิกค่อนข้างเยอะมากนะครับ วันนี้ก็มาทำคลิปเพื่อให้สมาชิกหลายๆท่านนะครับ ได้เห็นว่าผมคือแอดมินนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยมีธุรกิจของตัวเองนะครับ เหมือนที่เห็นด้านหลังเนี่ยครับ ก็จะเป็นธุรกิจ ซ่อมนะครับ ก็คือซ่อม iPhone ซ่อม iPad แล้วก็ซ่อม MacBook นะครับ เป็นการซ่อมผลิตภัณฑ์ของ Apple ทั้งหมดนะครับ รวมทั้งซื้อขายมือสองด้วยนะครับ แต่หลักๆที่ร้านผมจะขายเป็น Mac มือสองมากกว่านะครับ ตระกูล iPhone iPad ผมจะขายน้อยมากนะครับ เพราะว่าราคามันปรับเปลี่ยนไวมากนะครับ ตลาดที่ผม ถนัดก็คือเป็นตลาดของซื้อขาย Mac มือสองมากกว่านะครับ สำหรับกลุ่มนะครับ ผมสร้างขึ้นมา ห้า ปีแล้วนะครับ และผมก็จะมีเพจของตัวเองค่อนข้างหลายเพจนะครับ ก็จะเป็นเพจเกี่ยวกับธุรกิจหลายๆธุรกิจของผมเองนะครับ แล้วก็มี Facebook ของตัวเองที่สร้างมาเป็น สิบ ปีนะครับ กรณีซื้อขายกันในกลุ่มนะครับ ต้องแจ้งว่าตอนนี้มิจฉาชีพเยอะมากนะครับ ที่เข้ามาใช้กลุ่มของเราในการโกง ตอนนี้ในกลุ่มก็จะมีบริการซื้อขายผ่านแอดเข้ามาเพื่อจัดการไม่ให้มีการโกงในกลุ่มนะครับ มีกรณีที่มิจฉาชีพปลอมเป็นผมก็มีนะครับ คือปลอมเป็นแอดมินนะครับ ขอให้สมาชิกที่ต้องการซื้อขายผ่านกลุ่มนะครับ ตรวจเช็คให้ดีนะครับ ก็คือเข้ามาดูโปรไฟล์ของผมเลยก็ได้นะครับ หรือจะซื้อขายผ่านแอดมินของกลุ่มอื่นนะครับ ผมแนะนำว่าตัวแอดมินเองนะครับ ถ้าจะเป็นแอดมินเนี่ยหลักๆสำคัญเลยคุณต้องเปิดสาธารณะนะครับ ถ้าเข้าตรวจสอบหรือเข้าเช็คโปรไฟล์ไม่ได้เนี่ยก็คือความน่าเชื่อถือของคุณไม่มีแน่ๆ ของผมสร้างเฟซมา สิบ ปีนะครับ เฟซเปิดเป็นสาธารณะตลอด และก็มีการอัปเดตตลอดของผมหน้าเฟซจะมีการอัปเดตสังคม แล้วก็อัปเดตงานซ่อมเพื่อให้ลูกค้ารู้ว่าผมทำธุรกิจอะไรนะครับ ปัจจุบันเนี่ยคือเราทุกคนอยู่แล้ว ส่วนใหญ่มี Facebook อยู่แล้ว น้อยมากที่จะไม่มีเฟซนะ แล้วก็ต้องมีเฟซแน่ๆถึงจะเข้ามาในกลุ่มได้นะครับ เพราะว่ากลุ่มก็ ต้องมีเฟซถึงจะสร้างกลุ่มได้เช่นกันนะครับ บางคนนะฮะอาจจะมีความเป็นส่วนตัวตั้งความเป็นส่วนตัวที่เราคุยกันได้เฉพาะใน inbox นะครับ แล้วก็ไม่สามารถเข้าไปดูได้เพราะมีการ ปิดเอาไว้นะครับ ส่วนแอดมินนะฮะจะซื้อขายผ่านกลางเนี่ยยังไงก็ควรที่จะเปิดเป็นสาธารณะ ซึ่งผมเปิดเป็นสาธารณะตลอด ขอให้เช็คก่อนนะครับว่าเป็นแอดมินจริงๆหรือเปล่านะครับ เช็คไม่ยากเหมือนที่ผมบอกผมสร้างเฟซมาสิบปีแล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ผมแต่งงานเช็คง่ายๆว่าชื่อเมย์นะครับ ก็ภรรยาของผมเองครับที่ชื่อเมย์ คนอื่นมีการปลอมส่วนนั้นไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ขอให้ดูหลายๆหน้านะครับไม่ใช่ดู Facebook แค่หน้าเดียวดูไปเลยครับเลื่อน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 มีสังคมมีการอัปเดตนานแค่ไหนอยากดูเป็นสิบปีก็ดูได้นะครับคือโจรที่ทำเฟซปลอมหรือสร้างแอดมินปลอมขึ้นมาเนี่ยเขาจะปิดไม่ให้สาธารณะนะครับคือปิดไม่ให้คนอื่นเห็นนะครับแล้วก็ไม่มีการอัปเดตใดๆส่วนใหญ่นะครับก็ให้ระวังไว้ก่อนของถูกนะครับถูกเกินจริงเนี่ย ก็ให้ระวังไว้ก่อนนะครับสินค้าที่ถูกเกินจริงอ่ะเขาไม่จำเป็นต้องมาขายในกลุ่มนะครับง่ายๆเลยครับเขาบอกใครคนข้างๆก็ได้นะครับว่าเขาต้องการขายราคานี้คนข้างๆหรือใครเขาก็ซื้ออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดว่าตัวเองจะโชคดีได้ของถูกในกลุ่มนะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับอย่าโลภนะครับผมพูดตามตรงว่าอย่าโลภนะฮะคือถ้าสะดวกก็คือนัดรับเลยนะครับนัดรับจากมือแล้วก็เช็คดีๆนะบางครั้งเครื่องมีปัญหาก็มีกรณีซื้อของนะครับถึงเราจะนัดรับแต่เราก็ต้องมี Facebook ของบุคคลที่ขายให้เรานะครับเราจะต้องติดต่อเขาได้ถ้าสมมุติว่าสินค้าของเขามีปัญหาในภายหลังนะครับคนขายก็เหมือนกันนะครับอย่าตุกติกนะครับแล้วก็อย่าเอาของไม่ดีมาขายในกลุ่มนะครับคือขายไปคุณต้องมีความรับผิดชอบนะถ้าของไม่ดีคุณก็ต้องให้เขาคืนนะครับนั่นคือเรื่องปกตินะครับแฟร์กันทั้งสองฝ่ายนะฮะส่วนใครต้องการผ่านแอดมินนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าผมจะโกงนะครับเพราะว่าผมมีธุรกิจของผมอยู่แล้วซื้อขายผ่านแอดมินผมจะมีค่าผ่านหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็จะเป็นค่าจัดการดูแลให้แอดมินท่านอื่นๆนะครับเป็นค่าแรงนะ
Okay.
ผมมีแอดมินดูแลประมาณเก้าคนนะครับ อยู่ในความรับผิดชอบของผมทั้งหมดนะครับเก้าคนที่ผมดึงเข้ามาเป็นแอดมินเนี่ยสามารถผ่านได้หมดแต่ว่าหลักๆเลยก็คือให้ผ่านชื่อสุวรรณคือชื่อผมนะครับชื่อ Facebook นะฮะคือของผมเองเนี่ยนอกจากมีแอดมินเก้าคนแล้ว
Okay.
Facebook ของผมเองจะมีคนดูแลเป็นสิบนะฮะถ้ามีการโอนหรือพูดคุยก็จะมีพูดคุยแล้วก็มีหลักฐานการโอนทุกอย่างแน่นอนครับก็สบายใจได้สำหรับการผ่านครับก็อธิบายให้ฟังว่าผมไม่ได้มีอาชีพรับผ่านแอดผมมีธุรกิจอื่นทำธุรกิจอื่นที่มันมีรายได้ผมจะไม่เอาชื่อเสียงหรือจะไม่โกงสมาชิกในกลุ่มแน่ๆนะครับผมดูแลกลุ่มเพื่อให้มีความสงบแล้วก็ผมเองก็จะมีการเข้าไปดูเผื่อว่ามันมีอะไรน่าสนใจในกลุ่มบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ขายครับส่วนใหญ่เลยผมจะเป็นงานซ่อมที่ร้านหลักๆก็คือซ่อมงานมากกว่าไม่มีเวลาเข้าไปซื้อขายเลยนะฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะว่าสั่งมาจากกรุงเทพครับของเราขาดอะไรก็สั่งมาสาเหตุที่ผมสั่งจากกรุงเทพหรือสั่งจากร้านเพราะว่าอย่างแรกเลยคือเราซื้อของจากร้านค้าเนี่ยมันมีประกันครับมีประกันคือสินค้าเสียหายหรือมีตำหนิหรือเราไม่ถูกใจเราก็คืนเขาได้นะครับ ก็จะเสี่ยงหน่อยถ้าเราซื้อจาก user ทั่วไปนะครับ การผ่านแอดมิน จึงเป็นประโยชน์นะครับเพราะว่าผู้ซื้อโอนตังผ่านแอดมินก่อนมาทิ้งไว้ที่แอดมินนะครับแล้วก็ผู้ขายส่งของให้ผู้ซื้อนะครับหลังจากนั้นผู้ซื้อรับของนะครับก็ตรวจเช็คถ้าโอเคแล้วก็แจ้งแอดมินแอดมินก็โอนเงินให้ผู้ขายนะครับก็สะดวกทุกฝ่ายนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำคัญมากเลยคือเรื่องโพสต์นะครับผมจะมีการอนุมัติโพสต์ก่อนทุกวันทุกโพสต์ที่ปล่อยออกมานะครับ จะมีแอดมินคอยดูคอยเช็คแล้วอนุมัตินะครับ ซึ่งทุกคนที่เข้ามาขายเนี่ยจะต้องมีการถ่ายรูปอย่าลืมนะครับว่าเขียนกระดาษเป็นชื่อของตัวเองต้องตรงกับ Facebook ด้วยนะ ชื่อที่เขียนบนกระดาษไม่ตรงกับ Facebook ผมก็ไม่ได้ให้ผ่านอนุมัตินะครับ คือต้องทำตามกติกา ในกลุ่มเราไม่ให้ขายแบบตัวแทนนะครับ สาเหตุที่ไม่ให้ขายแบบตัวแทน เพราะว่ามีสินค้าหนึ่งชิ้นตัวแทนหลายคนเราไม่รู้ว่าใครขายไปบ้าง กรณีนี้โกงกันบ่อยมาก ผมก็เลยยกเลิกครับ ไม่ให้ขายแบบตัวแทนเด็ดขาด กรณีที่คุณจะขายของคุณต้องโพสต์ขายไม่ใช่แชร์เข้ามานะครับ ต้องโพสต์ในกลุ่มเท่านั้นนะครับ ป้องกันหลายเรื่องหลายอย่างนะครับ อธิบายให้ฟังว่า หนึ่ง วันนะครับ ในกลุ่มหลักมีโพสต์ สามพัน ถึง ห้าพัน โพสต์นะครับ คิดดูว่าต้องเช็คแล้วก็อนุมัติทีละโพสต์ทีละโพสต์เลย บางคนที่ไม่เคยเข้ามาดูกลุ่มเลย ก็คือว่าแชร์เหมือนกับกดแชร์แชร์แชร์ส่ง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 คือไม่ได้เข้ามาอ่านกฎของเรา เราก็แค่ลบออกครับ แล้วก็คลิปบางคนอาจจะไม่มาเข้ามาไม่ไม่สนใจเข้ามาดูเหมือนกันนะครับ ใครที่แชร์เข้ามาจะถูกบล็อกทันทีโดยอัตโนมัติไม่ต้องแจ้งล่วงหน้านะครับ เช่นคลิปไลฟ์สดอะไรพวกนี้นะครับ คือบางทีมันก็เป็นรบกวนสมาชิกท่านอื่นที่เขาเข้ามาดูต้องการซื้อของนะครับ สินค้าที่ไม่ตรงกลุ่มก็จะถูกลบออกนะครับ แต่อาจจะมีการเตือนก่อนนะครับ ถ้าเตือนแล้วยังขายอยู่เราก็จะบล็อกนะครับ User ที่ใช้ชื่อประหลาดนะครับ ใช้ชื่อหยาบผมจะลบออกแล้วก็บล็อกทันที คุณจะไม่ได้สิทธิ์อยู่ในกลุ่มดูของหรือซื้อของในนั้นนะฮะ ก็ให้สมาชิกทุกท่านสบายใจได้ ไม่ต้องห่วงว่าเรา เก้า คนที่เป็นแอดมินนะฮะดูแลอย่างละเอียดมากละเอียดมากนะครับ ก็ไม่ได้ปล่อยอนุมัติเข้ามาง่ายๆนะครับ ผมต้องการให้กลุ่มไม่มีการโกงในนั้นนะฮะไม่อยากให้มีการโกงในกลุ่มก็มาอธิบายให้เข้าใจประมาณนี้นะครับ มาแนะนำตัวให้รู้จักครับให้เห็นได้พูดคุยกันบ้าง เพราะว่า ห้า ปีแล้วนะครับที่สร้างกลุ่มมาก็ยังไม่เคยเจอหน้ากันเลยนะครับ ก็โอกาสเจอกันมันก็น่าจะแทบไม่มีอยู่แล้ว เพราะว่าเราต่างคนก็ต่างทำงาน แล้วก็กลุ่มก็เอาไว้เป็นช่องทางในการค้าขายสำหรับใครที่ต้องการซื้อขายผ่านแอดมินนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะวางช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างนะครับผมขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ก็น่าจะเติบโตร่วมกันไปเรื่อยๆคาดว่าจะถึงล้านคนแน่นอนนะครับ โดยทุกคนก็เป็น user จริงๆ ที่มีคุณภาพครับ ก็มีอะไรคืบหน้าหรือมีสิ่งน่าสนใจ ผมก็จะมาทำคลิปพูดคุยกันเรื่อยๆนะครับ หรือว่าใครมีปัญหากับการใช้งานกลุ่มนะครับ สามารถทักเข้ามาใน inbox ได้เลยนะครับ เราก็จะมี user มีพนักงานคอยช่วยดูแลนะครับ คอยช่วยแก้ไขปัญหาตลอดเวลานะครับลืมบอกว่าเรื่องเวลาการทำงานของเราก็คือ เก้าโมงครึ่งนะครับ ถึง สองทุ่มนะครับ ถ้าเกินนั้นก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ ถ้าเป็นเวลาทำงานก็ตอบทันทีนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือฝากร้านของผมด้วยนะครับ ก็คือร้านซ่อม iPhone iPad ซ่อม MacBook นะครับ รับรองว่าของเราคือมีบริการที่เป็นมาตรฐานนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย อยู่จังหวัดไหนก็ส่งมาได้นะครับ ผมรับซ่อมทั่วประเทศ เพราะว่าหลักๆ ตอนนี้งานซ่อม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นออนไลน์นะครับ วันนี้ก็น่าจะจบแค่นี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ